นา ฉะนั้น สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ใครที่ร่วมใส่บาตรกับพระสงฆ์ผู้ใหญ่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ก็ แวะมาที่กองในการ นะบูชาผ้ากฐินใครยังไม่ได้มีผ้า ในปีนี้เรียกว่าบุญสามก้อนเศร้า ที่เรียกว่าบุญสามก้อนเศร้าบุญแรกเรียกว่าบุญกฐินทานเป็นประจำทุกปีที่วัดเทพนิมิตมั่นเหล่าใหญ่นั้น
หลีกรถนะลูก
ได้จัดงานบุญกฐินเสริมธรรมเสริมบุญ บุญอันที่สอง
โอ้โห
เฉลิมฉลอง Happy Birthday to you หลวงพ่อ
เต็ม เลย
หลวงพ่อบุญมาวิสารโตรู้ทั่วไปแต่บุญอันที่สามนั้นเป็นบุญใหม่ล่าสุด ฉลองสมณศักดิ์พัดยศที่พระครู นิมิตวิสารคุณสามบุญยังไงได้พี่น้องมาบุญเงินบุญธรรมดาเนี่ย ฉะนั้น เฮาสาธุชนทั้งหลายที่มาร่วมบุญร่วมกุศลบุญนี้ท่านใดยังไม่เป็นภาพกฐินไปที่กองอำนวยการ กฐินได้นะโอกาสนี้นะเจ้าหน้าที่ทุกท่านก็เตรียมบริการอยู่ที่กองอำนวยการอย่างสูงสุดหลวงพ่อที่มาอยู่สุดท้ายของโน่นนะ พระมหาเถรานุเถระ นะ โอ้ได้กันเล่นนอนแล้วจังหน่อยโอ้ยมีความภูมิใจเลยเจ้าของสูงวัว ฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลาย นะบุญเปรียบเหมือนเงาติดตามตัวทั่วทุกทิศบุญเป็นมิตรของเราทุกเช้าค่ำบุญจะคอยใกล้ชิดคอยติดตามโอ้ยองค์ท้ายสบายไปพอของโยมเบิดก่อน บาดตก มาด้วยพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเน่น
ฮะ
อันนี้เป็นเน่นนี่นี่ อันนี้มหาเถระอยู่ใกล้ๆโอ้อิจฉาเน่นได้ เขาก็เคยเป็นอยู่ดอกสิบปีเป็นเน่น
ไม่พระลูก
อ่าท่านไหนเสร็จแล้วก็ไปรวมศาลาเด้อ
ท่านท่านไม่สูง
อ่าพิธีกรรมพิธีการก็จะเริ่มขึ้นใครที่ยังผ่านมาแล้วเดินไปเดินมายังไม่ได้เป็นเจ้าภาพยังไม่ทานอาหารโรงทานต่างๆโรงทานไหนมาใหม่แจ้งที่ประชาสัมพันธ์นะบอกพี่บอกน้องนะคณะกรรมการก็เขียนป้ายให้มาแล้วก๋วยจั๊บเมืองอุบลก๋วยจั๊บอร่อยอร่อยกินแล้วมีเส้นลูกหลานคนใดที่สอบแล้วไม่ติดสอบตัวนั้นก็ไม่ติดสอบตัวนี้ก็ไม่ติดเป็นทหารก็ไม่ได้
อย่าดื้อลูก อย่าดื้ออย่าดื้อ ไป
กินจั๊บจะได้มีเส้นเป็นต้นอ่า ความสวยงามเรียกว่า แต่ เห็นว่ากันว่ามันคืนหายแล้วเนี่ย กระทอดกัน เอาแล้วพี่น้อง น่าใส่บาตรแล้วก็ยกเก้าอี้ไปเก็บของเก่าที่เจ้าของยกมา
เสียงดังลูก
ก็อนุโมทนาบุญเด้อ กระถินทาน
ตะ ดีครับ
พระได้ผ้า
นะครับพี่น้องร่วมรวมช่วยกัน แพร่ภาพออกไปทั่วโลกนะครับในการ
ฮะ ไหน
ในการแสดงนะครับพี่น้อง แสดงนะครับ พลังนะครับเพื่อ พิทักษ์พระพุทธศาสนาและพัฒนาสังคมนะครับพี่น้อง เอ่อเขาจะได้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ เออ ทานนะครับจะตั้งอกตั้งใจแล้วก็มีพี่น้องผู้การนั่งอยู่กองน้อยการ เออท่านผู้ยิมมาจันเพนวา นั่น พี่น้อง เบิ่งแล้วนะครับ บุญงานนี้เขาก็มีประมุขประธานนะครับจากท่าน เจ้าของบริษัทโรงงานนะครับใจล็อกนะครับพี่น้องเพื่อจะมีน้ำใจ
ต้าจำได้ไหมหลวงปู่ จำหลวงปู่ได้ไหม
ทุกปีเราพี่น้องทุกปีไม่ว่าจะเป็น ต้นเงิน อย่างต่างๆนะครับเพิ่นบ่ธรรมดานะครับผู้ขาถึงอ่อนซ่อน อ่อนซ่อนนะครับอ่อนซ่อนน้ำใจเพิ่นนะครับ ผู้ขาก็ได้รับอานิสงส์คู่กันนะครับสร้างวัดทำภายใน เอ่อเคยกับไปขอคนมานุเคราะห์เพิ่นโอ้ยหมาเพิ่นกับบ่ดุได้พี่น้อง เอ่อเพิ่นให้ความสำคัญเบิดทุกคน นะครับเฮาสิไปใส่ประโยชน์หยังที่ใส่หินจักคิ้ว เอาไปเฮ็ดหยังมันจะเกิดประโยชน์บ่เพิ่นก็ถามนะครับ ถ้าว่าใส่สิ่งนั้นมันเกิดประโยชน์เพิ่นก็บ่ได้ขี้ที่ขี้เหนียวพี่น้อง น่าจัดตัว ผู้มีเงิน มีทั้งน้ำใจพอบุญจะไปใส่พี่น้องแห้งได้หลายขึ้นไปเนาะ ท่านเท่าใดก็บ่เบิดนะครับ นะ ผู้ข้าต้องโมทนาบุญนำเพิ่น
แม่จะเต็มแล้ว
นะครับเพิ่นเว้าเพิ่นก็เว้าออกมาจากใจพี่น้อง อันผู้ละคนนี่มีเงินมีทองนี่แพงไว้เด้ เออว่าจะเฮ็ดบุญ เนาะ เฮาเสียวซ่อนหยังนะครับย่ามออกบุญว่าซั่น เฮือนใหญ่หน่อย เฮือนหน่อยเศร้าก็ว่า อาบัตรกรรมการก็ไม่เก็บมันว่าซั่นอันผู้เพื่อนใหญ่หนึ่งเศร้าบาทผู้เพื่อนน้อยร้อยหนึ่งพี่น้อง นะ แต่เบิ่งลองเบิ่ง เออ ตายไปแล้วจะเป็นหยังเห็นบอกพ่อแม่ครูบาอาจารย์ว่าตายไปแล้วไปเป็นหมา <laughs> รับใส่ลูกชาย <laughs> ขี่ที่ขี่เหนียวมันบ่แม่นแนวพี่น้อง อ้าวสนันสาธุสาธุโมทนาบุญนะครับกับคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่คุณลูกคุณหลาน ทุกท่านทุกคน โอนแล้วก็หน่อย อ่าม่วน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 แน่ก็หน่อยจะมาหาทั้งหมด
ออมออมทรัพย์
เออ
ย่างย่างไก่ครับ
เนาะ ครับผม
นาต้าหยิบใส่
<laughs> เออคือเก่าเออเออ <laughs> เออจำได้แล้วเนาะ ผู้สาว